นิทานเรื่องชาวนากับนกกระสา นกกระสาเป็นนกซื่อๆและเชื่อถือได้โดยธรรมชาติมันได้รับคำเชิญไปให้ร่วมงานรื่นเริงกับพวกนกกระเรียนในทุ่งแห่งหนึ่งซึ่งมีต้นไม้เพิ่งปลูกใหม่ๆทว่างานเลี้ยงจบลงด้วยหายนะเมื่อนกทุกตัวติดตาข่ายชาวนา นกกระสาขอร้องให้ชาวนาปล่อยมันได้โปรดปล่อยข้าไปเถิดมันอ้อนวอนข้าเป็นตระกูลนกกระสาที่ท่านก็รู้ดีว่าเป็นนกที่ซื่อสัตย์และนิสัยดี อีกทั้งข้ายังไม่รู้ว่าพวกนกกระเรียนจะเป็นพวกนกขี้ขโมย เจ้าอาจจะเป็นนกที่ดีมาก ชาวนาตอบ แต่ข้าจับเจ้าได้พร้อมกับพวกนกกระเรียนขี้ขโมย และเจ้าจะต้องได้รับโทษเช่นเดียวกับพวกมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเรามักถูกตัดสินจากเพื่อนพ้องที่คบหาอยู่เสมอ พุทธภาษิต คบคนเช่นใดเป็นมิตร และสมคบคนเช่นใด เขาก็เป็นคนเช่นนั้น เพราะการอยู่ร่วมกันย่อมเป็นเช่นนั้น